เอาละครับท่านผู้ชม วันหนึ่งของทัวร์ที่ญี่ปุ่น แก๊ง ENHYPEN ออกไปเที่ยวช่วงเย็น มื้อเย็นในวันนี้คือเทปันยากิ โอ้โห ดูสิครับท่านผู้ชม เชฟนั้นได้เอาปลาหมึกเทลงบนในกระทะแล้วครับ Believe ภูมิใจเสนอ EN-TER key ENHYPEN กินปิ้งย่างที่ญี่ปุ่น ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK ENHYPEN เปิดด้วยเมนูหอยนางรมเป็นเมนูแรก
หอยนางรมร้อนๆดูโปงลางสะออนกับพี่ไหม โอ้ยร้อนไอเจร้อน very good ครับ
ร้อน
หอยสดมากครับหอยจ้อทำมาจากปูส่วน
ร้อน
I love you ทำมาจากใจ
ขอข้าวหน่อยครับทีมงาน
อ๋อร้านนี้ไม่มีข้าวดอกซองฮุนกินข้าว
อ๋อเหรอ
ร้อน
ต้องมีกับ
ร้อน
กินตับต้องมีเธอ
ร้อนร้อนหายร้อนแล้ว
เจหยุดร้อนดิ
กินหอยนางรมเป็นลังๆเพื่อเติมพลังวันพรุ่งนี้
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ENHYPEN เติมพลังเพื่อคอนเสิร์ต
ร้อน ร้อนร้อน
เจมันร้อนแบบไม่เกรงใจใครเลยเว้ย
ร้อนใจจะขาด
ไอเจ
ขอน้ำหน่อยร้อน
ร้อนแค่อากาศพอนะเงินไม่ต้องเอาวิคอเคล็ด
ร้อน โอ้ยร้อนจะติดคอ
และเมนูถัดไปคือไข่หอยเม่นครับ
ฉันชอบกินไข่หอยเม่นท่านผู้ชมดูสิ
ไข่หอยเม่น
ว้าว
ฉันชอบกินไข่หอยเม่นอย่าร้องไห้สิ
ไข่
มีแต่หอยน่ากินเท่านั้นเลย เมนูถัดไปคือหอยนางรมย่างครับ เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยการเสิร์ฟด้วยเทปันยากิ
ท่านผู้ชมครับนี่คือหอยนางรมย่างนะครับ
แต่คนข้างๆอะเนื้อคู่
ไว้ตะมุตะมิแต่หอยนี่ย่างพร้อมเปลือกเลยนะ
ร้อน โอ้ยยังไม่ได้กินเลยร้อนละ <laughs> หยอกเล่น
เจร้อนเหมือนเดิมเหรอสมัครแขนให้
ร้อนเหมือนเดิม
หายร้อนยัง
โอเค
อร่อยเต็ม max
อร่อยกว่าอาหารทะเลก็สายเปย์นี่แหละ
ได้กลิ่นอาหารทะเลอ่ะอร่อยจัง
ก็มันคืออาหารทะเลไง
ENHYPEN กินหมดจาน เมนูถัดไปเหมือนจะเป็นเนื้อนะครับ มันคืออะไรกันแน่ ต้องไปติดตามกับพี่เจ๊คครับ
ถ่ายรูป2 นิ้ว
มากินด้วยกันไหมครับ
คีบแบบดิจิตอล
น้ำไม่ใช่ผัดมีรสหวานมากนะมันคือเนื้อวัวลายหินอ่อน
จะกินแล้วนะครับ
อร่อยคนอื่นมองหาเนื้อคู่ส่วนฉันมองหาเนื้อติดมัน
พี่เจซาบซึ้งกับรสชาติของเนื้อวัว เมนูถัดไปต่อด้วยเทปันยากิ เวลาของเราหมดลงแล้ว ยังมีเมนูอีกมากมายที่ต้องชวนให้ติดตามกันต่อไปนะครับ ม็อกบังในวันนี้จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับ EN-TER key ภูมิใจเสนอ ENHYPEN กินปิ้งย่างที่ญี่ปุ่น ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK